สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆของวันที่ 11ครับสิงหาคม ครับ พามาเบิ่งสวนข่าเกษตรแดงใหญ่สวนที่ผม จัดส่งให้กับพี่กับน้องแหละครับสวนนี้ก็เหลืออีก ทั้งหมดมี900 กอนะครับเนาะก็เหลืออยู่หลายครับ เหลือบ่ต่ำกว่า800ครับเพราะว่าผมเอาออกไปเนี่ยก็คือจัดส่งให้กับพี่กับน้องสิแหละครับ นี่ครับ นี่ครับ ข่านี่ก็มันสิหกบ่แม่นหยังเด้ครับพี่น้องเพราะว่าข่านี่เฮาบ่เคยสับหนอจักเที่ยครับ สังเกตเบิ่งได้ง่ายง่ายๆครับพี่น้องกันหกอึ้งตึงแบบนี้คือจังดงจงอางดง งูเหลือมก็คือข่านี่สิบ่ได้สับหนอ บ่ได้หมุนเข้าไปสับหนอเนาะก็คันสับหนอมันก็สิแปลนข้างล่างครับพี่น้อง สวนข่าสวนนี่ก็คือได้อายุปีกว่าแล้วเด้อครับเด้อปีกว่าแล้วครับ ได้ปีครึ่งแล้วครับก็พอดีครับเอาไปเป็นพันธุ์ ครับเอาไปปลูกนะครับพี่น้อง พี่น้องถามผมมาว่าหลุมปลูกหลุมปลูกคือบอกว่าถ้าหลุมปลูกหลุมปลูกแท้หลุมปลูกมันเป็นจังไดวะที่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ซึ่ง มื้อนี้ก็บรรจุใส่กล่องแล้วล่ะครับบรรจุใส่กล่อง8 9กล่องแล้วก็เหลืออีกกล่องนึงเพิ่นสร้างมาสุดท้ายเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งพอดีผมเอาขึ้นมาได้ไว้พอดีครับล้างเรียบร้อยแล้ว ครับล้างเรียบร้อยแล้ว ครับหลุมปลูกมันเป็นจังได30หลุมปลูก 1,000 บาทครับเก็บเงินปลายทางได้ครับพี่น้องโทรเข้ามาได้ครับ 063-024-4651 ครับพี่น้องเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับพี่น้อง 063-024-4651 หรือว่าพี่น้องสะดวกอยากได้มาเอาอยู่สวนก็ได้นะครับบัดนี้มีแล้วครับ เมื่อสวนนี้ก็มีอีกนะครับเดี๋ยวนี้สวนนี้ก็มีอยู่800กอ800กอครับพี่น้อง800กอก็มาเว้ามาคุยกันได้ราคาก็ กันเองครับพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งข้างล่าง พุ่นครับ พุ่นครับเบิ่งข้างล่างหกอึ้งตึงอยู่ครับ เปิดเบิ่งจังหูจัก พุ่นครับล่ำคา ครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหลุมปลูกครับพี่น้อง ครับ นี่แหละครับคือหลุมปลูกครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องถามมาว่าหลุมปลูกเป็นจังไดว่าหลุมปลูกหลุมปลูกอันนี้คือหนึ่งหลุมปลูกครับแบบนี้ครับ มันจะมีนอฝากจังซี่ครับนอฝากแบบนี้พร้อม นี่ครับหลุมปลูกหลุมหนึ่งอันนี้มันยังบ่ทันได้ตัดหากเด้ครับก่อนสิบรรจุใส่กล่องผมก็สิตัดหากแล้วห่อหุ้มนี่ดีครับ ห่อตรงที่เป็นเนี่ยครับ ห่อสะก่อนจังสิใส่บรรจุใส่กล่องอันนี้คือหลุมปลูก ครับ อันนี้ก็คือผมหลุมเนี่ยกล้องนี้ไปส่งไปบ้านแพ้วนะครับของพี่คุณพี่ บ้านอำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครครับส่ง นี่ครับหลุมปลูกแต่ละหลุมปลูกมันสิมีเป็นแบบนี้ครับมันสิมีหนอ แบบนี้ปะเปาะแต่แปะขึ้นมาแบบนี้ครับพี่น้องถึงว่าบ่ทันได้เป็นหนอแบบนี้ก็สร้าง นี่ครับมันสิเป็นตุ่มแบบนี้ครับต้องมีตุ่ม ผมเอิ้นว่าตุ่มตาตุ่มตานี่แหละครับ ก็เอิ้นว่าตุ่มตาแบบนี้ครับแบบนี้ ตุ่มตาแบบนี้ครับเนี่ยจังซี่ครับแต่ละหลุมมันก็สิมีอยู่ประมาณอยู่2ลำ3ลำก็แล้วแต่หลุมครับคือจังซี่ มี2ลำอยู่ก็จริงครับมี2ลำอยู่ก็จริงแต่ว่าลำนี่มันบ่ใช่ปัญหาเลยครับลำนี่หมายถึงว่ามันสิเป็น ลำฝากก็สิครับเป็นลำที่ฝากหนอไว้เพราะว่าให้หนอนี่มันแตกขึ้นมาซะก่อนแท่งขึ้นมาซะก่อนลำนี่มันบ่ได้แตกใบแตกหนอขึ้นมาอีกเด้อครับเด้อ ลำนี่สิบ่ได้แตกใบแตกยอดขึ้นมาอีก ลำนี่ก็สิเป็นมันก็สิเฉาสิเหี่ยวลงไปเรื่อยๆครับพี่น้องสิเหี่ยวลงไปเรื่อยๆพอมันแตกหนอแท่งหนอขึ้นมาแล้วเป็นหนอขึ้นมาแล้วแบบนี้ครับ นี่ครับ บางลำก็สิบางนี่ก็สิมี2มี3มี4ก็มีครับพี่น้องก็คือจังสี่2ลำ2ลำแบบนี้ก็บ่ใช่ปัญหาครับ2ลำ2ลำก็หมายถึงว่ามันสิมีตุ่มต้องมีตุ่มมีตาเด้ครับบ่แม่นลำแก่ๆก็สิห้อยกันแบบนั้นบ่ให้เด้ครับพี่น้อง แบบนั้นบ่ให้ อยู่นี่ก็ สิมี32หลุมถ้ายังบ่ทันได้เต็มผมก็สิเอาให้พี่คุณพี่เพิ่นหมดเลยครับ32หลุมนี่ครับนี่แบบนี้ครับ เขาเรียกว่าหลุมปลูกหลุมปลูกครับพี่น้องหลุมปลูกก็เป็นแบบนี้แต่ละหลุมปลูกครับ30หลุมปลูก 1,000 บาทครับเก็บเงินปลายทางเด้อครับเด้อ เก็บเงินปลายทางครับเก็บเงินปลายทางคือจังซี่ครับมี2ลำ2ลำแต่ว่าสิมีหนอฝากแล้วก็มีตุ่มครับตุ่มแบบนี้ครับตุ่มตาแบบนี้ครับต้องมีตุ่มตาคือจังซี่ครับ มันก็สิเป็นหนอเป็น แหนงขึ้นมาใหม่เรื่อยๆครับแท่งขึ้นมาแป๊บเดียวก็ขึ้นมาแล้วครับแท่งขึ้นมาพอเฮาลงหลุมปลูกแล้วก็บ่ต้องรองพื้นนะครับเด้อการปลูกบ่ต้องรองพื้นอิหยังเลยครับ เอาก้นหลุมลงไปประมาณ10เซนติเมตร10เซนติเมตร เอาใช้ง่ายๆก็คือบ่ต้องไปจำกัดบ่ต้องตายตัวปานนั้นหรอกครับก็คือพอท่วมหัวคานี่ครับ พอท่วมหัวคาให้มันท่วมได้ซ้ำนี่นะครับให้มันท่วมได้ประมาณซ้ำนี่ก็พอแล้วครับบ่ต้องเอาลงลึกเลยครับเด้อบ่ต้องเอาลงลึกครับ เดี๋ยวพอคาเฮาใหญ่เฮาหยังแล้วเฮาจังหา กบเอาไม้ก็ได้ครับกบเอาไม้ก็ได้แต่ว่าคานี่บอกไว้ก่อนมันบ่ขึ้นโคนนะครับเด้อมันจะบ่ขึ้นโคนง่ายถ้าเฮาสับหนอไปเรื่อยๆก็3ปี4ปีก็จัง โละแปลงใหม่แล้วก็ปลูกใหม่เอาของเฮาแหละครับปลูกก็ได้บ่ได้ซื้อพันธุ์อีกเด้อครับซื้อเที่ยเดียวก็แล้วเลยครับพันธุ์คานี่ครับ ซื้อเที่ยเดียวแล้วเลย บ่แม่นสิซื้อแล้วซื้ออีกก็คือ เฮาปลูกบักพริกเด้อครับบ่คือในบักพริกบ่คือในบักแตงโมเด้อครับอันนั้นซื้อแล้วซื้ออีกของเฮาก็บ่แม่นเมล็ดเฮานี่บ่ได้เอาของเฮาเด้อครับต้องซื้อพันธุ์ของเขา ครับแบบนี้ครับเขาเอิ้นว่าหลุมปลูกครับแต่ละหลุมปลูกก็เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้มี3หนอ3หนอแบบนี้ครับแท่งขึ้นมา มันก็สิงามไปเลยครับแท่งนอขึ้นมาครับนี่แหละครับหลุมปลูก30หลุมปลูกเด้อครับพี่น้องส่ง ทั่วประเทศครับเก็บเงินปลายทาง อยู่นี่32หลุมแต่ว่าถ้ายังบ่ทันได้เต็มความคงจะเอาคุณพี่เพิ่นเลย มีซื้อมีแถมการันตีได้1,000%ก็คือ30หลุมปลูกขึ้นไปเด้อครับแต่ละกล่องนี่ครับ บ่ขาดครับพี่น้องเอางามๆเลยครับให้พี่น้องขี้ไล่ก็บ่ให้เลยครับ ป้าเฮาไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งสวนข้างหลังอันนี้ก็แม่นของผมอีกแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง นี่แหละครับอีกสวนหนึ่ง สวนจากข้างหลังมันนะครับ อีกสวนหนึ่งสวนนี้งามครับพี่น้องเพราะว่าปลูกห่าง นี่แหละครับ ถ้าพี่น้องอยากปลูกสับนอได้ครับผมสิแนะนำให้ปลูกแบบนี้ครับพี่น้องระยะห่างก็คือให้มันว่าต่ำกว่า1 เมตร 50 เซนติเมตรหรือว่า เมตรครึ่งนั่นแหละครับบ้านเฮาเอิ้นเมตรครึ่งครับ เพราะว่าหยังว่าที่ถ้าเฮาให้พื้นที่ ยิ่งกว้างยิ่งยาวยิ่งกว้างก็คือยิ่งลำใหญ่นอใหญ่ครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเฮาสิปลูกเป็นสายพันธุ์คือจัง สวนเมื่อกี้นี่สวนของผมเมื่อกี้นี่ก็คือปลูกที่ก็บ่เป็นหยัง ลำน้อยก็บ่เป็นหยังนอน้อยก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าเฮาเอาไปปลูกมันก็สิลำใหญ่คือเก่าเพราะว่าหยังว่าที่ถ้าเฮาขอแต่ว่าเฮาให้พื้นที่เขาแบบนี้ครับให้ระยะห่างแบบนี้ครับ เห็นพันธุ์ข่าลำน้อยหรือว่าหน่อน้อยจังซี่อย่าไปตกใจเด้อครับเพราะว่าข่าเกษตรแดงใหญ่มันสิบ่กลายพันธุ์เด้อครับ ถ้าเฮาไปปลูกพื้นที่ใหม่ก็สร้างปลูกหม้องใดก็แล้วแต่ครับพี่น้องถ้าเฮาให้พื้นที่เขาระยะห่างให้เพียงพอนี่มันก็ลำใหญ่หน่อใหญ่คือเก่าครับพี่น้อง อย่าสิคิดว่ามันโอ้ยคือเอาพันธุ์ลำน้อยมันบ่แม่นครับข่าเกษตรอย่างเงี้ยก็มีแค่พันธุ์เดียวแค่นั้นแหละครับบ่กลายพันธุ์เด้อครับสมมุติว่าเฮาเอาไปปลูกใส่กับข่าอิหยังก็แล้วแต่ข่าเหลืองข่าแดงพื้นบ้านข่าโคมข่าหยังก็แล้วแต่สิบ่กลายพันธุ์ครับพี่น้องก็ยังคงเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่คือเก่าครับพี่น้องอันนี้ข่า เกษตรแดงใหญ่คือกันก็เอามาจากสวนนั่นแหละครับปลูกก็ได้ครับมาจากสวนเมื่อกี้นี่ครับสวนใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็บ่ได้สับนอเด้อครับเพียงแต่ว่าผม มาเอามาให้เบิ่งซื่อความแตกต่างที่เฮาปลูกห่างกับปลูกที่มันสิเป็นแบบใดครับ ถ้าพื้นที่มีจำกัดก็ปลูกเมตรหนึ่งก็ได้ครับคือจังสวนใหญ่สวนเพื่อนพันธุ์คาเนี่ยครับอันนี้ก็พันธุ์เป็นพันธุ์คือกันเด้อครับเด้อพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับ 063-024-4651 เบิ่งผมสิพาไปเบิ่งนอบัดนี้ครับ มันนอใหญ่คือคำว่าบ่คันเฮาปลูกห่างสิครับ นอใหญ่พูดถึงว่าลำนี่เบิ่งเอาเลยครับพุ่นล่ะ ลำแต่ละลำนี่นอยังบ่ทันได้พอกินเด้อครับยังอ่อนครับพี่น้องยังอ่อนอยู่ครับนี่แบบนี้ยังอ่อน แบบนี้นี่ครับอันนี้พอดีกินครับพี่น้องแป้วดีสอง มันสิมีสองใบ ครับ สองใบแบบนี้ครับพี่น้อง คุณละครับ โอ้ยงามงามครับพี่น้องงามหลาย ครับ อยู่นี่ก็เป็นมี80ก่อใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง80ก่อใหญ่ๆครับ80ก่อใหญ่ๆ คุณครับ สนใจก็โทรเข้ามาครับพี่น้อง 063-024-4651 ครับ อยู่นี่มี80ก่อ ครับ ถ้าพี่น้องเอาไปปลูกก็บ่ต้องยกร่องก็ได้เด้อครับที่แต่ว่าพี่น้องยกอยากยกร่องแบบนี้ก็ได้ครับอันนี้ยกร่องเลยครับ ยกร่องเอาปลูกเชิงคู่ก็ได้หรือว่าปลูกในร่องแต่ว่าคันเฮามีหม่องระบายน้ำออก ให้ปลูกในร่องก็ได้หรือว่าถ้าที่เฮา แบบว่า มันเป็น เขาเอิ้นว่าเป็น อ่างเป็นแอ่งจังซี่ก็ปลูกเทิงร่องครับปลูกเทิงร่องก็ได้ครับเพราะว่าอย่าให้น้ำมันขังครับพี่น้อง ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อครับพี่น้องขอบคุณมากๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับพี่น้อง สวนข่าเกษตรแดงใหญ่พี่น้องอย่าลืมโทรเด้อครับเด้ออยากได้อยากถามเบิ่งซื่อๆก็ได้บ่แม่นว่าสิโทรเอาเด้อครับถามสอบถามดีๆซะก่อนครับพี่น้อง สอบถามเบิ่งดีๆซะก่อน สอบถามเบิ่งว่า เป็นจังไดขายจังไดปลูกวิธีใด ยังบ่ทันได้เอานะครับผม ให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับให้คำปรึกษาได้ตลอดครับ บ่แม่นว่าสิโทรเอาอย่างเดียวบ่ต้องอยากอายโทรครับโทรได้โลดโทรมาเลยครับ 063-024-4651 แม่นโทรบ่เอาก็ได้ครับโทรถามซื่อๆก็ได้ครับ โทรถามเป็นความรู้ซื่อๆก็ได้ว่าเฮ็ดจังไดปลูกแบบใด ขายจังไดวิธีขายแบบใดวิธีปลูกแบบใดหรือว่า ถ้าสมมุติว่าปลูกไปแล้วเฮาสิขายให้ผู้ใดจังสิถามได้ครับพี่น้องถามได้ตลาดผมหาให้เองนะครับครับพี่น้องปลูกหลายอยากขายนอแบบนี้ครับ ผมบริการหลังขายให้ได้ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ